สวัสดีครับ มาพบกับช่องแป๋ม สตอรี่นะครับ วันนี้ช่องแป๋ม สตอรี่มาอยู่ที่ จังหวัด ชัยนาทมโนรมครับ มากับทีมงาน อู่บอยเจริญการช่างนะครับ วันนี้เขามาส่งรถใหม่ป้ายแดงนะฮะ มาส่งให้กับทีมงานนี้ครับ ศิรามณีครับ ที่นี่เขาเล่นรถเกี่ยวหลายคันครับ เลิกงามยามดีครับ ใกล้เก้าโมงแล้วนะฮะ แปดโมงสี่สิบเจ็ดครับ รถถึงบ้านลูกค้านะครับ นี่ครับ สวัสดีครับ ช่างบอยครับ ออก ออกจากอู่กี่โมงฮะ
หกโมง เขานัดกันแล้วหกโมง
ครับ บ้านนี้ ไปหลอกยังไงได้ฮะ
โอ้โหไม่ได้หลอกเลย
ไม่ได้หลอกนะฮะ
ไม่ได้หลอกเลยคันนี้ป้านี้ไม่เคยคุยกันมาก่อนด้วย
ครับ ไปเจอลูกค้าที่ไหนฮะ หรือว่าเขาไปที่อู่เลย
เออน้องมาน้องมาไปดูที่พิจิตรมา
อ๋อ ไปดูงานที่พิจิตรนะฮะ
ใช่ไปดาไปดูงานโชว์ที่พิจิตรมา
ครับ คนไหนฮะ คนไหน
เออนี่น้องเจ้าของคนนี้ นี่เจอคนนี้
นี่นะฮะ คน ท้วมๆเนี่ยนะฮะ
ใช่ใช่
ตอนนี้เจ้าภาพครับ เตรียม เตรียมเครื่องไหว้นะฮะ เพื่อความเป็นสิริมงคลครับ ความเชื่อของคนไทยนะครับ นี่ถามคนคนส่งรถนะฮะ
ครับ
ออกจากอู่มากี่โมงฮะ
เอ่อประมาณตีสี่ครึ่งครับ
ตีสี่ครึ่งแล้วมาถึงมาจอดรอตรงไหนฮะ
อ่าตรงปตทเนี่ยครับปตทอะไรเขาเรียกอะไรมโนรมบ้านตรงนั้น
ครับ
ชัยนาทนะครับ
มาจอดรอท่าน
ประธานเนี่ยครับ
ท่านประธาน
ครับ
ท่านประธานตื่นสาย
ตื่นตั้งแต่ตีสามครึ่งนะ แล้วก็ไม่ได้นอนเลย
ครับ
ตีสามครึ่งแล้วก็ไม่ได้นอนเลยดึงเลย
เตรียมตัวใช่ไหมฮะ คันนี้ เขาสดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับจ่ายสดมาซื้อสด
จ่าย จ่ายตอนนี้หรือว่าจ่ายหมดแล้ว
เออน้องไปจ่ายไว้ที่บ้านไว้ล้านห้า
ครับ
ครับผมที่เหลือมาเก็บที่นี่
ครับ
ครับ
เหลือก็เก็บที่นี่นะฮะผู้ชมครับ ตอนนี้ เจ้าของบ้านบอกว่ารอเวลานิดนึงครับ เตรียมของพร้อมแล้วนะฮะ ที่เราเดินชม รถที่อู่ของเขานะฮะ ก็ใช้เป็นไทยเจริญนะฮะคุณผู้ชม ห้าคันครับ แล้วก็จะมี รถตีดินด้วยครับ รถตีดินคันนี้ก็เป็นของไทยเจริญนะรุ่น รุ่นแบบไม่มีแอร์นะฮะ แต่คันนี้ไม่รู้ว่า เป็นรุ่นไหนครับ นี่ไทยเจริญ เป็นแบบท่อพาดครับ สวัสดีครับพี่ คนไหนครับ เป็นคนสั่งรถ
อ๋อนู่นครับเสื้อเสื้อเขียวน่ะ
อ๋อ เขาเขาไปคุยกับช่างบอยอยู่ เนี่ยฮะ คนนี้ใช่ไหมครับ ที่สั่งรถช่างบอย
ใช่ครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
สุชัยดีอ่อนครับ จืดจืดครับ
ชื่อ ชื่อเล่นอะไรนะฮะ
จืดครับ
ชื่อจืดนะฮะ
ใช่ครับ
ถามความรู้สึกนะฮะ ตัดสินใจยังไงครับ ถูกใจตรงไหนถึงเอาของบอยเจริญการช่าง
อ๋อ ถูกใจมานานแล้วครับ ชอบ
ชอบมานาน
สวยครับ
ไปดูงานเห็นผลงานเขาที่ไหนฮะ
เนียน พิจิตรครับ
พิจิตรโพธิ์ทะเลที่เขาไปโชว์รถกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
นานไหมครับ กว่าตัดสินใจที่เอาของบอยเจริญการช่าง
ก็ไม่นานครับ
ครับ ก็ติดต่อไปทางอู่เลย
ใช่ครับ
ครับ สั่ง สั่งนานไหมฮะ
ประมาณสามเดือนมั้งครับ
สามเดือนก็ได้รถเลย
ใช่ครับ
ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
ครับ วันนี้เลือกงามยามดีใช่ไหมฮะ เอาวันนี้
ครับ ครับ
ครับ ตอนนี้ก็รอเวลา
เก้าโมงครับ
เก้าโมงตรง
ใช่ครับ เก้าโมงเก้านาทีครับ
เก้าโมงเก้านาทีนะฮะตอนนี้ก็แปดโมงห้าสิบห้า
ครับ ครับ
อีกสักครู่นะฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวเคลื่อนรถลงจากเทรลเลอร์นะครับ
ครับ
ขอบคุณเสี่ยจืดนะครับ
ครับ
ครับ ตอนนี้อุปกรณ์พร้อมแล้วฮะคุณผู้ชม อุปกรณ์พร้อมทุกอย่าง คันนี้ก็เป็นตู้หกฟุตสี่นะฮะคุณผู้ชมครับปากสามเมตรครับ โซ่สี่สิบแปดข้อนะฮะ ล้อนำยี่สิบ สเตอร์ยี่สิบเก้าตัวเดินสิบสอง roller สิบเอ็ดลูกนะครับ ปั๊มเขาบอกเป็นปั๊มใหม่ไฮโดรซิล่ายี่สิบสามครับ เครื่องยนต์ฮิโน่ เจ ไฟ เทอร์โบคู่ครับ มอเตอร์ตัวเดินนี้เป็นของคายาบ้านะครับ โครงตู้สแตนเลสทั้งหมดครับ ช่างบอยขับลงให้ครับ นี่ฮะบรรดาทีมงานนะฮะ นี่ถือว่าเป็นความภูมิใจเป็นความรู้สึกดีๆ ทั้ง เจ้าของอู่แล้วก็ คนซื้อด้วยนะฮะ ทางบอยก็ดีใจฮะขายรถได้ครับ ดีใจที่ลูกค้าเลือก เลือกบอยเจริญการช่างนะครับ ลูกค้าก็ตัดสินใจดีแล้วฮะเลือก อู่บอยนะฮะ เลือกรถเกี่ยวข้าวอู่บอยเจริญการช่างก็ไม่ผิดหวังนะฮะคุณผู้ชมเขามีการรับประกันทุกจุดนะครับ นี่เจ้าของรถเอาสร้อยทองนะ ไปแขวนไว้ที่ control เลยครับ บอกกล่าวสิ่งดีๆครับ ความเป็นสิริมงคล เอาเครื่องมือทำมาหากินนะครับเข้าบ้านครับเป็นความเชื่อของคนไทยนะครับ ทำสืบต่อกันมานะครับ ทีมงานก็ดูรายละเอียดรถครับ มีของแถมอะไรบ้างฮะ
ครบครับมีกุญแจชุดหนึ่ง ริมล็อกกุญแจเลื่อน
นี่ฮะ
หนวดกุ้ง
เขามีกล่อง เขามีกล่องเครื่องมือแถมให้เขาก็ไม่ได้ ไม่ได้แถมแค่กล่องเครื่องมือนะฮะ มีอุปกรณ์อะไรต่างๆมาให้ด้วยครับ แต่ละบ้านนะฮะจะออกรถเกี่ยวข้าวใหม่แต่ละคันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะอันนี้คือเป็นเงินสดนะฮะคุณผู้ชม กว่าจะได้เงินสองล้านกว่านี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ อันนี้เป็นเพลาลอยนะฮะ เปลี่ยนสายพานตู้นะครับ เปลี่ยนแบบง่ายๆนะครับ ครอบแบบข้าวหนึ่งร้อยแปดสิบองศากลับหลังเลยนะครับ งานของเขานะฮะได้ที่ได้รีวิวไปแล้วนะครับ ชุดปากนี่สามารถเปลี่ยนถอดได้ครับ จับน็อตเปลี่ยนถอดปากได้ครับ ชุดปากคอเป็นสเตนเลสสามศูนย์สี่ทั้งชุดนะครับ เป็นไงเป็นไงบ้างครับแม่ สวยไหมครับ สวยถูกใจ จะมีเกลียวปรับตึงสายพานแท่นเครื่องครับ เสียงเครื่องนี่เดินนิ่มมากครับคุณผู้ชม เจ โอ แปด ซี ที ครับ
เดียว
อ๋อ แม่มีลูกสาวคนเดียว
ลูกสาวมีหลานสาวสองคนผู้หญิงกับผู้ชาย
ครับ
<chuckles>
นี่น้ำมนต์ของหลวงพ่อที่ไหนครับ
อ่าเป็นของน้ำมนต์ของเจ้าพ่อร่มขาววัดซับตะเคียน
เป็นของเจ้าพ่อใช่ไหมฮะ
เป็นที่ลูกนับถืออะจ้ะ
ครับแล้ว
เมื่อก่อนจากไม่มีอะไรเลยก็ร่ำรวยมาเรื่อยๆใช่ <chuckles>
ครับ ก็ขอไปขอพร ครับ แม่เขาผมน้ำมนต์ครับ ไปได้น้ำมนต์ของเจ้าพ่อมา เสี่ยจืดครับ
ครับ
ตอนนี้เสี่ยจืดได้รถทั้งหมดกี่คันครับ
หกคันครับ
หกคันรวมคันใหม่นี้
ใช่ครับ
เดิม เดิมมีรถอยู่แล้วหรือว่ายังไงฮะ
มีรถอยู่แล้วครับ
แล้วก็เป็นเราซื้อมาเองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
บ้านนี้ก็คือเป็นบ้านบ้านแฟน
ใช่ครับ
เราก็เล่นมาทั้งหมด ห้าคันและคันนี้เป็นคันที่หก
ใช่ครับ
ปีนี้ ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วฮะ
สามสอง ครับ
โอ้ กำลังไฟแรงเลยฮะ
ครับ
แล้วรถตีนี่แหละครับ
ตีก็เล่นมาหลายปีแล้วครับ
เล่นรถตีด้วย
ครับ
คันนู้นเป็นของอะไรนะ คัน คันเล็กนู่นนะฮะ
สามชุกครับ
สามชุก
ครับ
โอ้ แล้วคันนี้ก็เป็นของไทยเจริญ
ครับ
มีเทรลเลอร์ทั้งหมดกี่คันครับ
สาม ครับ
สามคัน
ครับ
แล้วรถเกี่ยวมีตั้งตอนนี้มีหกคันแล้วพอไหมฮะ
ใช่ครับ ก็ไม่พอครับ
ต้อง ต้องมีเพิ่ม
ใช่ครับ
ครับ
รอ รอกันครับ <chuckles>
แล้วมีรถบรรทุกข้าวด้วยกี่คันนะฮะ
รถบรรทุกข้าว ห้า ครับ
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 เริ่มเริ่มจากนับหนึ่งเลย
ครับ
โอ้ถือว่าเก่งมากเลยนะฮะ
ตอนแรกมีรถบรรทุกข้าวอย่างเดียวครับ
ครับ
ก็ไปเข็นข้าวเนี่ยชอบก็
ชอบ
จัดเลยครับ
ปรึกษาใครเป็นคนแรกฮะ
พ่อกับแม่ครับ
อ๋อปรึกษาพ่อไหนคุณพ่อคุณพ่อคนที่
พ่อ นี่ครับเตรียมมือ
อ๋อ นี่ฮะ คุณพ่อ
เลิกเรียนมาก็ซื้อเลยครับ
เรียนเรียนทางด้านไหนมาฮะ
จบปวสครับ
จบสช่างยนต์
ช่างยนต์ครับ ครับ
แต่เราทางพื้นฐานทางบ้านก็ทำนาอยู่แล้วไหมฮะ
ทำนาครับเมื่อก่อนทำนาอย่างเดียว
ทำนาอยู่แล้ว เราคลุกคลีกับการเกษตรอยู่แล้ว
ใช่ครับ
มีความชอบ
ใช่ครับ
ในส่วนตัวอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ถึงเวลาเราก็มีโอกาสก็ทางพ่อทางแม่สนับสนุนก็
ครับ
ซื้อรถเกี่ยวเลย
ครับ
แล้วบ้านบ้านจริง ๆ นี้อยู่ไกลไหมฮะ
อยู่นี่ครับข้างหลังเนี่ยครับ
โอ้ผู้ชมบ้านอยู่คนละฝั่งถนน
อ่าที่มีสิบล้อจอดอยู่ใช่ครับ
แล้วอันนี้เป็นบ้านแฟน
ใช่ครับ
นี่คบแฟนอยู่คนละฝั่งถนน
ใช่ครับ
อ๋อ
<chuckles>
นี่ฮะ ไปไม่ไกลนะฮะ
ครับ
จะได้เดินทางใกล้ๆครับ
ครับเวลาเทศกาลไม่ต้องเดินทางไกลครับ
ครับ
<chuckles>
เวลามาหานี่ก็เดินคนละฟากถนน
ใช่ครับ
ครับ
<chuckles> ครับ
ไหนคนไหนแฟนฮะ แนะนำหน่อยได้ไหมฮะ
นั่งอยู่ด้วยครับ
อ๋อ แล้วคนผู้หญิงคนนั้นลูกสาวเหรอฮะ
ใช่ครับตอนนี้แม่
ครับ นี่ฮะ
ตอนนี้ยืนแม่ใหญ่
เป็นแฟนของเสี่ยจืดนะฮะ
ครับ
แต่คนนี้ก็เป็นลูกชาย ลูกชายคนนี้กี่ขวบแล้วครับ เจ็ดขวบนะฮะ ดูแล้วท่าทางเขาจะชอบรถเกี่ยวเหมือนคุณพ่อ
ครับ
เนาะ ลูกชายแล้วก็นี่ก็เป็นถือว่าเป็นคุณปู่นะฮะ คุณปู่เป็นคุณพ่อของเสี่ยจืดนะครับ นี่ก็เจิมรถให้กับลูกชายครับ เสี่ยจืดครับ คุณพ่อให้รถเกี่ยวมาหนึ่งคัน ที่เหลือก็สร้างเองฮะ เสี่ยจืดก็สร้างเองครับ ตอนนี้อายุสามสิบสองแล้วฮะ นี่บรรดาทีมงานนะฮะเดี๋ยววันนี้เขาก็จะมีเกี่ยวข้าวทดสอบ รถเกี่ยวด้วยนะฮะ คุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ช่องแป๋ม สตอรี่ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไป รอชม ที่เขาทำการทดสอบเกี่ยวข้าวกันนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ช่องแป๋ม สตอรี่ด้วยนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ